สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อเล็กซานเดอร์ ดาวรุ่งยูเครนเดินหน้าบุกใส่ไม่กลัวบัวขาวบัญชาเมฆแม้เป็นตำนานนักชกไทย บทสรุปสุดท้ายเกินคาดมาก ดาวรุ่งยูเครนเดินหน้าบุกใส่ไม่กลัวบัวขาว บทสรุปสุดท้ายเกินคาดมาก และแล้วก็สิ้นสุดได้รู้ผลแพ้ชนะเรียบร้อยสำหรับไฟท์พิเศษ บัวขาวบัญชาเมฆชก อเล็กซานเดอร์ เยฟิเมนโก นักมวยจากยูเครนในราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ อาร์ ดับเบิลยู เอส รายการ เค เอ ที President Legend of ราชดำเนิน มีการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ก่อนไฟท์การชกจะเริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่ได้ขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชก ซึ่งบัวขาวบัญชาเมฆเบ่งกล้ามโชว์ความพร้อมขึ้นจัดการนักชก ปากกล้าบนเวทีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปด ปอนด์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และมีช่วงชก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ขณะที่อเล็กซานเดอร์ เยฟิเมนโก มาพร้อมกับหน้านิ่ง ๆ แบบไม่กลัวใครและร่างกายที่ฟิตจัดแทบไม่มีไขมัน ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสาม ปอนด์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร และมีช่วงชก หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร เรียกได้ว่าน้ำหนักมาเต็มกว่า สูงกว่า ช่วงชกยาวกว่า เตรียมความได้เปรียบมาบดนักมวยรุ่นพี่เต็มที่ ยกแรกทั้งคู่เปิดเกมใส่กันทันที งานนี้ทั่วทั้งสนามราชดำเนินถึงฮือฮา เนื่องจากอเล็กซานเดอร์ เตะกวาดล่างทำให้พี่บัวขาวล้มลงได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานบัวขาวก็เอาคืนในทันควัน ก่อนที่จะแลกหมัดใส่กันอย่างสนุก แต่ดูท่าว่างานนี้บัวขาวจะเจองานหินซะแล้ว โออเล็กซานเดอร์พยายามเล็งเป้าใหญ่ แต่ยังไม่ทันได้บวกกันอีก ระฆังก็ดังเสียก่อน ยกสองบัวขาวจัดซ้ายขวาให้นักมวยรุ่นน้องอีกครั้ง แต่โออเล็กซานเดอร์ก็ยังไม่กลัวก่อนที่ดาวรุ่งยูเครนจะคว้าขาบัวขาวที่ฟาดใส่ได้ ก่อนจะสวนด้วยหมัดขวาทำบัวขาวล้มอีกครั้ง ทั้งคู่ใส่อาวุธหนักเรียกเสียงเชียร์ในสนามได้อย่างต่อเนื่อง บัวขาวเน้นใส่ทุกดอก เข้าแลกกับนักมวยรุ่นน้องอย่างสนุก กระทั่งระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ยกสามคราวนี้ต่างคนต่างฟาดแข้งใส่กันเสียงดังสนั่น บัวขาวจัดก้านคอเน้นๆ ให้น้องได้ชื่นใจ แต่ใช่ว่าโออเล็กซานเดอร์จะกลัว ยังคงเดินเข้าใส่ แลกอาวุธไม่หยุดก่อนจะหมุนศอกขวา ให้บัวขาวบ้าง บัวขาวดูท่า เจองานยากจริงๆ เมื่อโออเล็กซานเดอร์ตอบโต้ได้ทุกดอก จนหลังชิดเชือกและโออเล็กซานเดอร์จัดดอกสุดท้ายให้บัวขาวก่อนระฆัง ลั่นจบการชกทั้งคู่กอดกันเพื่อเป็นการขอโทษซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามผลคู่นี้ไม่มีการประกาศผลแพ้ชนะ เนื่องจากเป็นไฟท์พิเศษเป็นการชกโชว์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่ได้เห็นบัวขาวชกครบทั้งสามยก ไม่มีน็อกแต่อย่างใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ